สวัสดีครับ ผม Mr Rontvgame RYC ซึ่งวันนี้ผมนำมาไปนิดนึงครับ เพราะว่าวันนี้ตรงจึงแบบว่าเปลี่ยนห้องครับก็เลยเปลี่ยน แทนครับก็ โอเค ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เพียงแค่ ต้องขุดหินก่อนที่จะไปใช้อันชีวิตประจำวันได้ครับก็ประมาณเนี้ย โอเคมีทอชจังเหนือขออนุญาตใส่สีก่อน ก็เอากล่องนะครับ สไม้เอาเพิ่มมาด้วย เพราะว่าเราจึงทำ ไม่ใช่เรื่องโอเคส่วนตรงนี้ นี่เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตรงนี้ให้หลังคามันใหญ่กว่านี้ก็ ผมจะต้องเพิ่ม ชั้นหนึ่ง โอเค ไม่มี pickaxe แฮะไม่เป็นไรเอาชั้นนี้ไปก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะทำหลังคาจริงๆนะครับโอ้ยแล้วกัน ซึ่งอันนี้เนี่ย ขออนุญาตขุดหินแต่ว่าเราไม่มีหินนี่หว่าผมจะต้อง แต่ว่าเราไม่มี pickaxe เลยนี่หว่าลืม โอเคผมจะทำได้นั้นผมจะต้องเอาใช้ pickaxe ไปก่อนนะครับ pickaxe มาเพราะว่าเราไม่มี pickaxe มาไปอย่าไปตีมันนะครับเป็นอันตรายโคตรๆเนี่ยบ้านหลังเก่าเนี่ยบ้านหลังเก่ายังมีของเนี่ยของยังอยู่เลย นี่ไงมา ของยังอยู่ในนี้อยู่เลยต้นไม้ไม่โตสักทีที่บ้านหลังเก่ายังอยู่ครับ ซึ่งผมขอขุดหินต่อไปเรื่อยๆ ออกประมาณ4ก็พอครับก็ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นขุดดิน ขุดดินเพื่ออะไร อย่าไปตีหมาเดี๋ยวครับอย่าไปตีหมาไม่งั้นมันกดผม โอเคไปตีหมาผมไม่เกลียบโอเค ทำ pickaxe นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็ไปทำ shovel เดี๋ยวผมจะกด เดี๋ยวผมจะทำเป็น ขวาน นะครับขวานอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวสักครู่ โอเคไม่เข้าเรื่องกันต่อ โอเคได้ไปที่เรียบร้อยขวานอันหนึ่ง โอเค นะครับก็ โอเคครับชมก็ แล้วผมจะทำมาจากหินได้ไงก็ขุดเพิ่มไปสิครับเป็นอะไรแต่ว่าผมไม่มีหรอกแล้วดีกว่า ขุดหินที่ไหนดีตอนนี้ ผมจะต้องทำฟาร์มหินแล้วเหรอครับ โอเคมาสร้างกันเลยครับก็ เมื่อกี้ผมจะเพิ่มครับ โอเคครับชมก็ 3 1 2 3 4 1มา 1 2 3ชิบหายแล้วไงข้ามแล้ว เฮ้ย ดูหน่อยสิเอา โฆษณา ยำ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 อิ่มดีอิ่มอิ่มก็อิ่มก็ไม่อิ่มก็ไม่อิ่มก็เรื่องแต่ผมแหละ อ่ะโอเค โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคไม้ไม่พอครับก็แค่ครึ่งหนึ่ง โอเค โอเคหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับก็ต่อไปก็คือทำมาสร้างบันได ครับก็ ไปประมาณเนี้ย มันถูกบอลยังเอาเริ่มมาตรงนี้กัน โอเคนะครับ อันนี้ ประตูสองหน้า โอเคนะครับผมเข้าแบบเดี๋ยวเข้า หนึ่ง เดี๋ยวได้ทำขนมปังได้ โอ้โอ เกือบตาย เออเกือบตายเกือบตายเออโอเคเมื่อกี้เกือบตาย เออ ประตู ประตูประตู วางบนเลน วางอีกอันหนึ่ง ประตูไอ้เจ้ประตูประตูประตูวางประตู เอ้ยกระสีกระสี ไม่คำทีไม่คำทีโอเค โอเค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  โอเคแล้วก็ เอาไป ซึ่งมัน ประมาณนี้แหละครับก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย เฮ้ยว่าแต่ เดี๋ยวถึงแม้ว่าเราจะทำซะเถอะ โอเคเมื่อกี้ จำนวนโรงแรมมันก็ เท่ากับมันเดิมมาแล้ว